ทำไมนักกีฬาอาชีพหลายคนที่เคยรวยเคยมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเรียกได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีแต่สุดท้ายกลับถังแตกหลังจากโบกมือลาวงการ เงินที่เคยหาได้หายไปไหนหมด พวกเขาผิดพลาดตรงไหน และต้องทำอย่างไรถึงจะไม่เจอกับวิกฤตการเงินส่วนตัว Wealth Story วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ
Everyone experiences milestones differently. That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. With access to privileged banking centers across the region, the best advice is built around what matters to you.
นักกีฬามืออาชีพเก่งๆ ไม่ได้มีรายได้แค่ทางเดียวนะคะ นอกจากเขาได้รับเงินเดือนที่สูงลิ่วแล้วเนี่ยนะคะ การไปแข่งในรายการดังๆ ถ้าชนะก็จะได้เงินรางวัลเยอะมากทีเดียวนะคะ รวมถึงเงินสนับสนุนจากทางสปอนเซอร์ด้วย นอกจากนี้ค่ะ พวกเขายังมีรายได้ทางอื่นด้วย อย่างเช่นการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าแบรนด์ต่างๆ หรือว่าการถ่ายทำโฆษณา แต่คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือทำไมหลายคนถึงเจอจุดจบเรื่องการเงินจนถึงขั้นล้มละลาย จากการจัดอันดับ 50 นักกีฬาที่มีรายได้สูงที่สุดของโลกจากนิตยสาร Forbes นะคะในปี 2023 พบว่านักกีฬา 15 คนเป็นนักบาสเกตบอล NBA 12 คนค่ะเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพ และอีก 10 คนเป็นนักอเมริกันฟุตบอลระดับ NFL ส่วนอีก 6 คนนะคะเป็นนักบอล ส่วนวงการแข่งรถมวยแล้วก็เทนนิสนะคะก็มีนักกีฬาที่ทำรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำอีกวงการละ 2 คนค่ะ รวมถึงมีนักเบสบอลรายได้สูงอีก 1 คนด้วยนักกีฬาที่มีรายได้มากที่สุดในโลกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เขาคือซูเปอร์สตาร์แห่งวงการฟุตบอลค่ะ คริสเตียโน โรนัลโดนั่นเองนะคะ มีการประเมินนะคะว่ารายได้รวมปีที่แล้วของเขาอยู่ที่ประมาณ 136 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 4,800 ล้านบาทค่ะ ส่วนนักกีฬาที่รวยอันดับ 50 ก็คือทอม แบรดดี้ซึ่งเป็นนักอเมริกันฟุตบอล รายได้ปีที่แล้วอยู่ที่ 45 ล้าน2แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,600 ล้านบาทค่ะเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วหลายคนน่าจะร้องว้าวนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับค่ะว่ากว่าคนเหล่านี้จะไปยืนอยู่บนแถวหน้า แล้วก็แถวบนสุดของวงการได้ พวกเขานั้นต้องแลกอะไรมาเยอะทีเดียวนะคะ ต้องฝึกฝนอย่างหนัก ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ มีวินัยและอดทน รวมถึงใช้เวลาอย่างมากกว่าจะสามารถมายืนอยู่จุดสูงสุดของนักกีฬาอาชีพได้ความท้าทายในชีวิตของนักกีฬานะคะอาจจะไม่ได้มีแค่ความพยายามในการที่จะเป็นแชมป์หรือว่าการรักษาแชมป์ในกีฬาที่ตัวเองชำนาญเท่านั้นนะคะ แต่ว่าน่าจะหมายรวมถึงความสามารถในการรักษาเงินรายได้ หรือว่าทรัพย์สินที่เขามี ซึ่งกว่าจะได้มาก็ยากเย็นแล้วนะคะ และพอได้มาก็จะต้องพยายามรักษาและทำให้งอกเงย เพื่อท้ายที่สุดจะได้สามารถดูแลตัวเองได้แบบนานๆนะคะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วอายุในการทำงานของคนที่เป็นนักกีฬานั้นค่อนข้างสั้นทีเดียว แม้ว่าจะได้เงินก้อนใหญ่แต่ว่าเขาจะต้องใช้ไปจนตลอดชีวิตของเขาเลยค่ะ เรื่องราวที่น่าเศร้าก็คือนักกีฬาอาชีพหลายคนนะคะกลับมีปัญหาทางการเงินอย่างหนักหน่วงในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตค่ะบางคนก็อาจจะมีปัญหาตั้งแต่ยังเล่นกีฬาอาชีพอยู่เลยนะคะส่วนหลายคนก็เจอปัญหาหลังจากที่ตนเองตัดสินใจโบกมือลาวงการไปแล้วบทความจาก Sport Illustrated นะคะเมื่อ 15 ปีก่อนให้ข้อมูลว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนักอเมริกันฟุตบอล NFL ประมาณสัก 75% ค่ะมักจะมีปัญหาทางการเงินหลังจากพวกเขาเกษียณจากวงการไปประมาณ 2 ปี ส่วนนักกีฬาบาสเกตบอล NBA นะคะประมาณ 60% ก็ถังแตกภายใน 5 ปีเท่านั้นเองค่ะส่วนข้อมูลของทาง Fox Business เมื่อ 2 ปีก่อนนะคะก็ระบุว่านักกีฬามืออาชีพประมาณ 78% ทีเดียวนะคะที่หมดเงินไปหลังจากที่เขาเกษียณจากอาชีพนักกีฬาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นค่ะคำถามตัวโตๆก็คือทำไมถึงเป็นแบบนั้นรายได้จากน้ำพักน้ำแรงของพวกเขาหายไปไหนหมดนะคะนักกีฬาที่เก่งเกมในสนามทำไมถึงกลับมาพ่ายแพ้ในเกมการเงินต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีหลายเหตุผลทีเดียวนะคะที่ทำให้พวกเขาแพ้แบบหมดรูปในการรักษาความมั่งคั่งของตัวเองเหตุผลแรกนะคะก็คือนักกีฬามืออาชีพส่วนใหญ่ค่ะไต่บันไดความสำเร็จไปเล่นในลีกใหญ่ๆได้ตั้งแต่อายุค่อนข้างน้อยทีเดียวนะคะพวกเขาเองทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วก็เวลาให้กับการฝึกฝนอย่างหนักนะคะเพื่อจะได้เก่งในโลกกีฬาทำให้เขาแทบจะไม่มีเวลาเหลือหรือว่าขาดโอกาสที่จะเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการรายได้ที่หามาได้ด้วยตัวเองค่ะบางคนนะคะนำเงินที่หามาได้อย่างยากลำบากไปพลาดกับการลงทุนในบริษัทที่จริงๆแล้วอาจจะไม่น่าเชื่อถือเอาซะเลยนะคะหรือบางคนก็พลาดไปเชื่อที่ปรึกษาทางการเงินผิดคนส่วนในหลายเคสนะคะที่แย่ที่สุดก็คือการกลายเป็นบุคคลล้มละลายเหตุผลข้อที่2ค่ะก็คือการใช้จ่ายที่อาจจะเกินตัวไปสักหน่อยนะคะต้องยอมรับนะคะว่านักกีฬามืออาชีพหลายคนนะคะรู้สึกว่าเขาทุ่มเทแรงกายแรงใจเวลาแล้วก็อดทนรวมถึงเสียสละมากมายเหลือเกินโดยเฉพาะในวัยเด็กของเขาเพื่อที่จะทำให้ตัวเขาก้าวมาอยู่จุดสูงสุดของอาชีพนักกีฬาของเขานะคะดังนั้นเมื่อวันหนึ่งค่ะรายได้ที่เข้ากระเป๋ามาไม่ว่าจะเป็นหลัก10ล้านร้อยล้านหรือว่าพันล้านบาทก็ทำให้พวกเขารู้สึกว่านี่แหละเป็นเวลาที่เขาควรจะสร้างความสุขให้กับตัวเองได้แล้วนะคะสิ่งที่เขาทำก็คือการใช้เงินซื้อของชิ้นใหญ่ที่มีราคาสูงไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นกระเป๋าหรือแม้แต่เป็นสิ่งของฟุ่มเฟือยบางอย่างนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าถ้าคิดเป็นรายชิ้นแล้วสิ่งเหล่านั้นนั้นเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยเท่านั้นนะคะเมื่อเทียบกับความมั่งคั่งทั้งหมดที่เขามีแต่สิ่งที่อาจจะกลายเป็นข้อผิดพลาดนะคะก็คือนักกีฬาที่อยู่จุดสูงสุดของอาชีพเขา อาจจะลืมไปนะคะว่ารายได้ที่หลั่งไหลเข้ามามหาศาลนั้นจะไม่มีอีกแล้วหลังจากเขาตัดสินใจวางมือจากการเป็นนักกีฬาค่ะเหตุผลที่3นะคะคืออาชีพของนักกีฬามีอายุที่สั้นมากนะคะเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นๆค่ะอย่างเช่นนักอเมริกันฟุตบอลนะคะเขามีเวลาเล่นในอาชีพเฉลี่ยเนี่ยไม่ถึง4ปีค่ะขณะที่ช่วงรุ่งๆของเขานะคะที่อาจจะโกยเงินได้หลายล้านดอลลาร์สหรัฐก็ไม่ยาวเลยนะคะแต่พวกเขานะคะกลับต้องใช้เงินที่หามาได้ในช่วงเวลาสั้นๆไปกับการดูแลตัวเองในช่วงที่เหลือของชีวิตค่ะโดยทั่วไปแล้วนะคะนักกีฬาอาชีพเหล่านี้มักจะถูกกดดันให้เกษียณเร็วกว่ากำหนดนะคะเนื่องจากว่าเขาเองมีอาการบาดเจ็บหรือไม่บางคนก็ฟอร์มตกนะคะเนื่องจากว่าใช้ร่างกายเกินลิมิตติดต่อกันมาหลายปีนั่นเอง มีนักกีฬาอาชีพระดับซูเปอร์สตาร์หลายคนทีเดียวนะคะที่เคยรุ่งสุดๆเลยค่ะแต่แล้วชีวิตก็กลับพลิกผันนะคะต้องกลายเป็นคนล้มละลายหนึ่งตัวอย่างที่หลายคนรู้จักกันดีก็คือไมค์ไทสันค่ะเขาเป็นนักมวยชาวอเมริกันระดับแชมป์โลกล้มละลายในปี 2003 นะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะเขามีรายได้จากการขึ้นชกบนสังเวียนครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยนะคะถึงหลักพันล้านบาททีเดียวแม้ว่าจะหาเงินได้ขนาดนั้นแต่ว่าเขาใช้จ่ายเงินแบบเกินตัวไปสักหน่อยนะคะแล้วก็เริงร่ากับชีวิตแบบสุดๆเลยนะคะเป็นนักชกที่เรียกว่ารักปาร์ตี้แล้วก็สายเปย์ตัวพ่อว่ากันว่าไทสันเองนะคะชื่นชอบรถหรูแล้วก็บ้านหรูมากๆเลยนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ซื้อให้ตัวเองเท่านั้นค่ะเขาเป็นคนใจป๋าใจป้ำมากเลยนะคะเพราะว่าซื้อแจกเพื่อนๆอีกด้วยมีกระแสข่าวบอกนะคะว่าช่วงกลางหรือว่าปลายยุคทศวรรษ 1990 เนี่ยไทสันใช้เงินซื้อรถหรูไปกว่า 4,500,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ160 ล้านบาทจำนวนนี้กว่า 10 คันเขาซื้อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆของเขาเองค่ะแต่นั้นยังไม่พอค่ะเขายังเสียเงินไปกับการดูแลสวนแล้วก็สนามหญ้าหน้าบ้านไปกว่า 300,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 10 ล้านบาทเลยนะคะและยังทุ่มเงินซื้อบ้าน 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 140 ล้านบาทที่มี built-in ไนท์คลับแล้วก็คาสิโนด้านในนอกจากนั้นนะคะยังเคยใช้เงินทำอ่างอาบน้ำเคลือบทองคำมูลค่า 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 70 ล้านบาทอีกด้วยส่วนสัตว์เลี้ยงของไมค์ไทสันก็ไม่ธรรมดานะคะเขาเลี้ยงเสือซึ่งถือว่ามีราคาเนี่ยสูงถึงตัวละ 70,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่ากว่า 2 ล้านบาททีเดียวค่ะฟังแบบนี้เราอาจจะคิดว่าเพราะการใช้เงินเกินตัวทำให้เขากลายเป็นบุคคลล้มละลายนะคะแต่ต้องยอมรับว่ามีปัจจัยอื่นประกอบด้วยค่ะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเลือกคบคนผิดนะคะคนที่เขาเลือกคบก็คือดอนคิงนะคะเป็นโปรโมเตอร์มวยซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีความเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมด้วยค่ะในช่วงการเป็นนักมวยนะคะอาชีพของไทสันนั้นมีการกล่าวว่าคิงเนี่ยแหละโกงเงินเขาไปหลายล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งมีการโกงเงินไปมากถึง 50% ของรายได้ของไทสัน แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะคิงยังสูบเงินจากไทสันด้วยการตั้งภรรยาและลูกของตัวเองเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ทำหน้าที่อื่นๆในทีมงานให้กับนักมวยคนดังค่ะทำให้เขาต้องเสียเงินไปปีหนึ่งเนี่ยราวๆ 6 หลักทีเดียว กระทั่งในปี 2003 นะคะไมค์ไทสันยื่นล้มละลายค่ะ และเขาก็มีหนี้ในวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ 23 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่ากว่า 800 ล้านบาทแม้จะเผชิญกับวิกฤตการเงินนะคะ แต่ว่าไทสันยังถือว่าโชคดีกว่าใครหลายคนค่ะ เพราะว่าท้ายที่สุดเขาสามารถฟื้นตัวกลับมารวยได้อีกครั้งนะคะ ด้วยการเล่นหนังแล้วก็หารายได้จากการชกมวยโชว์ร่วมกับนักมวยอาชีพเกษียณระดับตำนานคนอื่นๆนั่นเอง นอกจากนี้นะคะเขายังลงทุนในธุรกิจด้วยนะคะ ในการทำสื่อค่ะทำซีรีส์พอดแคสต์ที่เชิญคนในวงการกีฬา แล้วก็คนในวงการบันเทิงมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ปัจจุบันนะคะไมค์ไทสันมีความมั่งคั่งกว่า 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่ากว่า 300 ล้านบาทแล้วนะคะ แน่นอนว่าตัวเลขนี้น้อยกว่าที่เขาเคยมีมหาศาลทีเดียวนะคะ ตอนที่เขาอยู่จุดสูงสุดของอาชีพ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเขาเป็นนักกีฬาอาชีพคนหนึ่งที่สามารถกลับมายืนได้อีกครั้งหลังจากผ่านวิกฤตการเงินของตัวเองค่ะ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นบทเรียนสำหรับแค่อาชีพนักกีฬาเท่านั้นนะคะ แต่ใครก็ตามค่ะ ที่มีช่วงจังหวะชีวิตขึ้นขึ้นลงลงในวันที่ไปจุดสูงสุดของการทำงาน ไปจุดสูงสุดของการหาเงินหารายได้หรือว่าอาชีพของตัวเอง แล้วก็ได้เงินก้อนโตมาก็ควรจะนำบทเรียนเหล่านี้มาปรับใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคำถามก็คือถ้าไม่อยากกลายเป็นคนที่มีวิกฤตการเงิน หลังจากที่ได้รับเงินก้อนโตมาควรบริหารจัดการเงินอย่างไร อยากพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งตัวอย่างนะคะก็คือไรอันค่ะเขาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพนะคะที่เล่นในเบลเยียมค่ะแล้วก็เรียนจบระดับมหาวิทยาลัยรวมถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ปรึกษาทางการเงินด้วยนะคะเขาแนะนำแบบนี้ค่ะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักกีฬาหรือใครที่หาเงินได้เยอะๆเนี่ยควรจะออมเงินไว้ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ตั้งแต่วันแรกที่มีรายได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่เห็นเงินก็จะไม่ใช้เงินค่ะและนักกีฬาเองก็ยังสามารถใช้ชีวิตดีๆได้จากเศษเสี้ยวของเงินมหาศาลที่ได้ในแต่ละฤดูกาลด้วยไรอันเตือนนะคะว่าถ้าเริ่มใช้ชีวิตแบบหรูหราฟุ่มเฟือยตั้งแต่เริ่มต้นเซ็นสัญญาในการเล่นกีฬาอาชีพแล้วเนี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดบาดเจ็บระหว่างทางล่ะพอเข้าเกมที่2ของฤดูกาลนั้นเกิดไม่สามารถลงแข่งได้สัญญาก็ไม่ได้การันตีนะคะสิ่งที่เขาตั้งคำถามก็คือแล้วนักกีฬาคนนั้นจะทำยังไงต่อกับชีวิตนอกจากนี้นักกีฬาอาชีพหลายคนนะคะก็ได้ค่าเหนื่อยเฉพาะในฤดูกาลเท่านั้นค่ะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นยิ่งต้องวางแผนการเงินให้ดีว่าจะใช้เงินก้อนนั้นให้รอดไปตลอดทั้งปีได้อย่างไรนะคะซึ่งเท่าที่ไรอันเห็นนะคะคนที่พลาดก็คือคนที่ทำเงินได้สูงมากๆแล้วดันเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไปซื้อรถหรูหรือว่าบ้านราคาแพงโดยทันที ก่อนที่จะคิดให้รอบคอบซะก่อน ส่วนด้านที่ปรึกษาทางการเงินอีกคนนะคะก็แนะนำว่าสิ่งที่นักกีฬาควรระลึกไว้ก็คือการวางแผนภาษีค่ะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์เลยนะคะที่นักกีฬาต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจเพื่อช่วยรักษาเงินรายได้ของตัวเองไว้ให้มากที่สุดค่ะต้องรู้นะคะว่ารายได้จากแหล่งต่างๆนั้นต้องเสียภาษีอะไรบ้างแล้วก็สามารถลดหย่อนอะไรได้มากน้อยแค่ไหนมีการนำเงินบางส่วนนะคะไปลงทุนสำหรับการเกษียณแล้วก็ใช้ลดหย่อนภาษีแบบนี้ถึงจะดีที่สุดค่ะนักกีฬาอาชีพหลายคนทุ่มเทแรงกายแรงใจเวลาแล้วก็ความสามารถของตัวเองตั้งแต่เด็กนะคะเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจหรือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารจัดการเงินสิ่งที่ควรทำนะคะก็คือควรหาที่ปรึกษาทางการเงินที่มีความเชี่ยวชาญนะคะเพื่อที่จะวางแผนการเงินให้กับคนที่มีรายได้สูงๆในก้อนใหญ่ๆช่วงเวลาสั้นๆอย่างนักกีฬาเป็นต้นนะคะและที่สำคัญนักวางแผนการเงินคนนั้นก็ควรจะต้องมีประสบการณ์การทำงานกับนักกีฬามาก่อนด้วยค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ควรบริหารจัดการควบคู่ไปกับเรื่องเงินด้วยก็คือเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างนักกีฬากับเพื่อนฝูงนักกีฬากับครอบครัวหรือว่านักกีฬากับคนที่คอยสนับสนุนตัวเขาเองค่ะเนื่องจากว่านักกีฬาจำนวนไม่น้อยรู้สึกนะคะว่าตัวเองเนี่ยจำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณคนที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จซึ่งแน่นอนค่ะว่านี่คือสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าการที่จะช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าให้คนอื่นนั้นต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะแล้วก็ต้องระวังค่ะไม่ให้เดือดร้อนจนกระทบกับความมั่งคั่งของตัวเองที่อาจจะส่งผลต่อสถานะทางการเงินในอนาคตค่ะคำแนะนำของที่ปรึกษาทางการเงินก็เลยบอกนะคะว่าถ้าไม่มั่นใจว่าตัวเองจะบริหารจัดการเงินแล้วก็ความสัมพันธ์ได้ดีให้พยายามเกลี่ยส่วนนี้เนี่ยออกไปให้คนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญช่วยบริหารจัดการให้ถ้าเป็นแบบนี้นะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดยังดีอยู่ด้วยเช่นเดียวกันฐานะทางการเงินก็ไม่บกพร่องด้วยละค่ะอย่างที่บอกไว้นะคะว่านี่ไม่ใช่บทเรียนเฉพาะสำหรับนักกีฬาเท่านั้นนะคะแต่ว่าเราเองคนทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะคนทำงานหรือว่าคนที่มีอาชีพที่ได้รับเงินก้อนใหญ่ในช่วงชีวิตช่วงใดช่วงหนึ่งนะคะก็สามารถนำบทเรียนแล้วก็ประสบการณ์เหล่านี้มาปรับใช้ได้เหมือนกันนะคะเพราะไม่มีใครมั่นใจได้หรอกค่ะว่าการที่เราหาเงินได้เยอะในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งจะเป็นแบบนั้นไปตลอดชีวิตนะคะอยู่ดีคนที่เคยรายได้สูงๆก็อาจจะกลายเป็นคนที่มีรายได้น้อยหรือว่าไม่มีรายได้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องบริหารจัดการเงินของตัวเองให้ดีไม่ว่าจะมีเยอะหรือว่ามีน้อยและถ้าหลักการที่ง่ายที่สุดก็คือการออมก่อนใช้ให้เป็นนิสัยถ้าเป็นแบบนั้นได้ไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากหรือว่ารายได้น้อยก็ไม่ต้องกลัวลำบากเรื่องการเงินเลยค่ะ
Everyone experiences milestones differently.
That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. With access to privileged banking centers across the region, the best advice is built around what matters to you.